ราศีกันเดือนนี้ต้องเป็นผู้ให้นะครับไพ่อุทิศส่วนบุญเตือนเรื่องคู่ครองด้วยนะจ๊ะก่อนไปฟังต่อฝากกดใจกดไลค์กดติดตามเรื่องการงานการเงินในเดือนกุมภาของชาวราศีกันนะครับเดือนนี้จะต้องทำงานหนักเพื่อคนอื่นนะครับหุ้นส่วนอาจจะมีการเอาเปรียบนิดหน่อยขอให้ความช่วยเหลือเหลือมากขึ้นแต่ทำไปเถอะครับผลบุญจะส่งผลดีทีหลังแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยเพลียสะสมนะครับให้หาเวลาพักผ่อนตัวเองให้ดีนอนให้เกิน6ชั่วโมงนะจ๊ะต่อมาเรื่องของความรักบ้างแฟนอาจจะป่วยหรือมีเรื่องให้ไม่สบายใจคุณต้องเป็นกำลังใจให้เขานะครับคอยเป็นคู่คอยเป็นกำลังใจคอยปลอบประโลมกันถึงจะผ่านช่วงนี้ไปได้นะจ๊ะต่อมาเรื่องของการเสริมดวงและคำแนะนำมานะครับให้หมั่นกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและชวนแฟนไปทำบุญด้วยกันนะครับให้ไปทำบุญวัดใกล้บ้านทำบุญสังฆทานนะครับแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรให้สวดบนแผ่เมตตาหรือสวดมนต์บทพาหุงนะครับเพื่อเป็นการชนะมารชนะอุปสรรคนะครับใครที่อยู่ราศีกันนะครับให้พิมพ์สาธุนะครับและฝากกดใจกดไลค์กดติดตามให้พ่อหมอด้วยนะครับพบกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ทุกวันที่เพจพ่อหมอมาวินนะครับสวัสดีครับ